เพราะตอนนี้เดี๋ยวคนนึงเขาเสียอารมณ์แม่แป้ว นี่ปล่อยมานี่ตีกันตรงนี้ เพราะฉะนั้นเชื่อเอง มา มือที่สองมือที่สามมาต้องให้เข้าเจ้าตีกันโตต่อโตคือจังบังมวยนี่ เคยบังบ่มวยนี่ มวย
หมอลำนางเอาหีเนี่ยตัวนี้พอแล้วอยู่หน้าเวทีนะ
ไฟบริโตดอกหีคอยนี่ ให้เข้าเจ้าบ้องโลดกันละสมีซื่อ เออเคยสูนแล้วเขาบอกฮันหีดอกเขายังไงนั่นก็มาซองไฟสายใส่หีควาย เออ น่ะ เศร้าบนบ้านอยู่ของจะใส่เฮ็ดอับอายขายหนา เสื้อหมอลำสิได้มาล่ำนี่ มาว่าไม่ได้ก็จะว่าเสียงแหบเสียงแหงเบิด นั่นมันเป็นจังไรล่ะแม่ นั่น นั่นตีนั่นว่าละตัวนั่นนั่นไปมาแล้วนั่นคือว่าจะสั่นเออเออนั่นเห็นบ่ ดีปะล่ะปะนี่เออนั่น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  เอาจังสิ เงียบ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  เงียบเงียบเดี๋ยวเงียบ stop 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 ถ้าผู้เจ้าโซเลกันเนี่ยก็โซเลกันนอกวัดก็สิล่ำให้คนฟังย่าเจ้าหน้าที่พยายามสวนกันอยู่นี่ ไป เชิญค่ะด้านนอก พุ่นนอกกระแพงวัดพุ่น ไปสิล่ำ ไปเสียกันนะมันแล้วก่อนบ่ล่ำดอกไป เสียกันนะมันแล้ว